You have failed me for the last time.
หากจะพูดถึงอาจารย์ Jedi ที่แข็งแกร่งและโดดเด่นมากที่สุดคนหนึ่งแล้วแล้วก็ คนคนนั้นก็หนีไม่พ้นอาจารย์วินดู ผู้ที่ใช้ดาบ lightsaber สีม่วงเป็นเอกลักษณ์ และยังทรงพลังไม่แพ้อาจารย์โยดาเลยทีเดียว วันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องราวและชาติกำเนิดของอาจารย์วินดูกันให้มากขึ้น และสำหรับใครที่สงสัยว่า lightsaber ของอาจารย์วินดูเนี่ยมันพิเศษยังไง และทำไมถึงมี lightsaber สีม่วงแบบนี้เพียงคนเดียว ไปได้มาได้ยังไง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ แต่ขอบอกก่อนเลยนะครับว่า เนื่องจากเนื้อเรื่องส่วนใหญ่ในช่วงต้นกำเนิดและเรื่องดาบ lightsaber ของอาจารย์วินดูเนี่ย เป็นเนื้อเรื่องในส่วนของ Legend นะครับ เพราะตั้งแต่ที่ดิสนีย์ซื้อลิขสิทธิ์ Star Wars ไปเนี่ย เนื้อเรื่องในส่วนอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในภาพยนตร์เนี่ยดิสนีย์ก็ไม่นับว่าเป็น canon เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องที่เป็น canon ของอาจารย์วินดูเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่ภาคหนึ่ง Phantom Menace เป็นต้นไปครับ เอาละครับ มาพบกับรายการ A Star Wars Story อี พี ที่สอง กับเรื่องราวของอาจารย์ Mace Windu กันได้เลยครับ Mace Windu เกิดเมื่อ เจ็ดสิบสอง ปีก่อนยุทธการยาวิน ที่ดาวฮารันคาว เป็นดาวที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติต่างๆ ทั้งป่าไม้และแหล่งน้ำ โดยผู้ที่เกิดบนดาวดวงนี้นั้นจะเรียกว่าชาวคอรนาย ซึ่งชาวคอรนายเนี่ยมีพลังหรือ Force แทบกันจากทุกคน เมื่อตอนที่ Mace Windu ยังเด็ก เขาถูกพาตัวไปฝึกวิถีแห่งการเป็น Jedi ต่อสู้เพื่อสาธารณรัฐ โดยผู้ที่ให้การฝึก Mace Windu นั้นในขั้นพื้นฐานก็คืออาจารย์โยดา และต่อมาเมื่อเขาเป็นพาดาวัน ได้รับการฝึกวิชา Jedi อย่างเต็มรูปแบบกับอาจารย์ทีราซา วินดูนั้นมีพลังพิเศษที่เหนือกว่าคนอื่นๆ เรียกว่า Shatter Point เปรียบเสมือนพลังที่ตื่นตัว และสามารถนำมาใช้ประโยชน์มากกว่าพลังในรูปแบบทั่วไป เช่นการสัมผัสถึงบางสิ่งได้มากขึ้น หรือการนำพลังมาใช้แก้ไขปัญหาที่กำลังพบเจอ อย่างในรูปที่สามารถใช้พลังทำให้กระจกนั้นร้าวจนแตกได้ เมื่อเขาอายุได้ สิบสี่ ปี เขาต้องการที่จะสร้าง lightsaber ที่สมบูรณ์แบบขึ้น ทางสภา Jedi ที่เห็นถึงความเก่งกาจและพัฒนาการที่ก้าวกระโดด จึงส่งวินดูไปทำภารกิจที่ดาวเฮอริเคน ในระหว่างภารกิจ วินดูถูกโจมตีโดยชาวพื้นเมืองของที่นั่น แต่ด้วยทักษะในการใช้พลังได้อย่างเก่งกาจ วินดูจึงรับมือกับการโจมตีเหล่านั้นได้อย่างไม่ยากนัก หลังจากนั้นวินดูได้พบเจอกับชาวพื้นเมืองที่กำลังได้รับบาดเจ็บ เขาจึงใช้พลังเพื่อช่วยเหลือในการรักษา เมื่อชาวพื้นเมืองได้รับการช่วยเหลือ ชาวพื้นเมืองทุกคนที่เห็นถึงคุณงามความดีของวินดู จึงมอบไคเบอร์คริสตัลสีม่วง เพื่อเป็นของขวัญตอบแทนแก่วินดู วินดูจึงสามารถนำไคเบอร์คริสตัลสีม่วงนี้ มาสร้างดาบ lightsaber ที่สมบูรณ์แบบตามที่เขาต้องการได้ หลังจากนั้นก็ได้มีการตั้งชื่อไคเบอร์คริสตัลสีม่วงนี้ใหม่เป็น The Windu Gull Crystal เพื่อเป็นเกียรติแก่อาจารย์วินดู ผู้ที่นำคริสตัลสีม่วงจากดาวเฮอริเคนมาสร้าง lightsaber เป็นคนแรกนั่นเองครับ แต่ถ้าพูดถึงเบื้องหลังของดาบ lightsaber สีม่วงจริงๆแล้วแล้วก็ นั่นเป็นเพราะว่าซามูเอล แอล แจ็กสันผู้รับบทเป็น Mace Windu ในภาพยนตร์ Star Wars นั้น เขาต้องการที่จะเห็นตัวของเขาเองอย่างชัดเจนในฉากการต่อสู้ที่ดาวจีโอนอซิสในภาค สอง Attack of the Clones เขาจึงขอให้ดาบ lightsaber ของเขานั้นเป็นสีม่วง เพื่อทำให้ตัวเขาโดดเด่นและมองหาง่ายนั่นเองครับ หลังจากนั้น Mace Windu ได้รับการแต่งตั้งเป็นอาจารย์ Jedi และได้เข้ามาอยู่ในสภา Jedi เมื่ออายุ ยี่สิบแปด ปี วินดูนั้นเป็นผู้ที่บุกเบิกกระบวนท่าดาบ lightsaber รูปแบบที่ เจ็ด Warp Path หรือจูโย ซึ่งเป็นกระบวนท่าที่ดุดันและคาดเดาได้ยาก โดยที่กระบวนท่านี้นั้นเป็นที่นิยมในเหล่าซิธ และผู้ที่ใช้กระบวนท่านี้เป็นส่วนใหญ่มักจะถูกด้านมืดกลืนกิน Mace Windu ถือเป็นหนึ่งในคนที่ยังเป็น Jedi อยู่ และยังคงอยู่ในด้านสว่างได้ ครั้งหนึ่งระหว่างที่วินดูกำลังทำภารกิจ เขาได้ช่วยเหลือเด็กหญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเดปาบิลบาจากพวกโจรสลัด วินดูพาตัวเด็กหญิงมายังวิหาร Jedi เพื่อทำการฝึกสอนและเป็นพาดาวันของวินดู จนเธอนั้นได้กลายเป็นอัศวิน Jedi ในที่สุด และยังได้รับตำแหน่งอาจารย์เข้ามาอยู่ในสภา Jedi อีกด้วย อย่างไรก็ดีครับ วินดูยังมี lightsaber สีฟ้าอีกอันหนึ่งที่เขาเคยใช้ก่อนที่จะสร้าง lightsaber สีม่วงขึ้นมา รวมไปถึงครั้งหนึ่งนั้น เขายังเคยเข้าร่วมพิธีแสดงความซื่อสัตย์ ซึ่งเป็นพิธีดั้งเดิมของเหล่าอัศวิน Jedi ที่จะแลกดาบ lightsaber ของกันและกัน เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีที่มีให้แก่กัน เพราะสำหรับอัศวิน Jedi นั้น ดาบ lightsaber เปรียบเสมือนชีวิตของตนเอง อย่างที่โอบิวันชอบสอน Anakin อยู่บ่อยๆนั่นเองครับ
คราวหน้าอย่าลืมมันไว้อีกนะ
ครับอาจารย์
ดาบนี้คือชีวิตเจ้า
ทราบครับอาจารย์
ซึ่ง Mace Windu นั้นได้ทำการแลกดาบ lightsaber กับอาจารย์ Jedi เอ็ดโคดเนื้อเรื่องของชาติกำเนิดและเรื่องราวดาบ lightsaber ของวินดูในส่วนที่เป็น Legends ก็มีประมาณนี้แหละครับ เนื้อเรื่องในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่เริ่มตั้งแต่ภาคหนึ่ง Phantom Menace เป็นต้นไปซึ่งเป็นเนื้อเรื่องหลักหรือ canon ครับ Mace Windu นั้นไม่เห็นด้วยกับการที่อาจารย์ Jedi ควายกอนจินนำตัวเด็กที่ชื่อว่า Anakin Skywalker มารายงานต่อสภา Jedi ว่าเขานั้นจะเป็นผู้ที่นำสมดุลกลับคืนสู่พลังตามคำทำนาย เพราะ Mace Windu เห็นด้วยกับอาจารย์โยดาว่า Anakin นั้นอายุเกินกว่าวัยที่จะเริ่มฝึก และอาจารย์โยดายังสัมผัสได้ว่าตัว Anakin นั้นมีบางสิ่งบางอย่างที่รบกวนพลังด้านสว่างอยู่เสมอ เขาจึงมีโอกาสที่จะถูกด้านมืดกลืนกินได้ในวันหนึ่ง Mace Windu จึงกังวลมากต่อชีวิตในการเป็น Jedi ของเด็กน้อย Anakin Skywalker หลังจากที่อาจารย์ Jedi ควายก้อนจินเสียชีวิต วินดูได้ทำการปรึกษากับอาจารย์โยดาเกี่ยวกับเรื่องการกลับมาของซิธลอร์ด ถึงดาร์ธมอลจะถูกจัดการไปแล้วโดยโอบิวันเคโนบี แต่อาจารย์โยดาบอกว่าสำหรับซิธนั้นต้องมีคู่กันเสมอ คืออาจารย์และลูกศิษย์ วินดูจึงสงสัยและพยายามหาตัวซิธลอร์ดอีกคนอยู่เสมอมา ในช่วงที่เกิดสงครามระหว่างสาธารณรัฐกับฝ่ายแบ่งแยกนั้น Mace Windu บอกกับสมุหนายกพาลพาทีนว่าเขานั้นมีความกังวลเกี่ยวกับสงครามระหว่างสาธารณรัฐกับฝ่ายแบ่งแยกเป็นอย่างมาก เพราะเขานั้นกลัวว่าจำนวนของอัศวิน Jedi จะมีไม่มากเพียงพอที่จะช่วยสาธารณรัฐเอาชนะในสงครามครั้งนี้ไปได้ เมื่อวุฒิสมาชิกแพทเม่อมิดาลาแห่งนาบู เดินทางมายังคอรัสซังเพื่อทำการประชุมกับสมุหนายกพาลพาทีนนั้น เจ้าหญิงแพทเม่ถูกพยายามลอบสังหาร อาจารย์โยดาและวินดูเป็นกังวลกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก จึงขอให้มีการอารักขาเจ้าหญิงแพทเม่เป็นอย่างดี โดยส่งพาดาวันหนุ่ม Anakin Skywalker ไปรับหน้าที่นี้ในการดูแลเจ้าหญิงแพทเม่กลับไปที่ดาวนาบู ในขณะเดียวกันนั้น โอบิวันเคโนบีได้ทำการแกะรอยหานักฆ่าที่พยายามลอบสังหารเจ้าหญิงแพทเม่ จนได้เบาะแสไปยังดาวคามิโน ที่ที่โอบิวันได้เจอกับกองทัพโคลนที่มีร่างต้นแบบคือนักล่าค่าหัวจังโก้เฟตที่ถูกสร้างขึ้นโดยมีจุดประสงค์คือรับใช้สาธารณรัฐ จังโก้เฟตที่ได้เจอกับโอบิวันและกลัวจะถูกโอบิวันรู้ความลับเกี่ยวกับกองทัพโคลนนั้น จึงได้ทำการหลบหนี โอบิวันที่สงสัยว่าจังโก้เฟตทำงานนี้ให้กับใคร จึงพยายามจับตัวทั้งสองได้ทำการต่อสู้กัน แต่จังโก้เฟตหนีไปได้ โอบิวันเลยใช้เครื่องติดตามไปกับยานของจังโก้เฟตและพบว่าจังโก้เฟตเดินทางไปยังดาวจิออนอซิสที่นาบู Anakin Skywalker สัมผัสได้ถึงอันตรายที่กำลังเกิดขึ้นกับแม่ของเขา เขาจึงเดินทางไปยังดาวทาตูอีนพร้อมกับเจ้าหญิงแพทเม่เพื่อช่วยเหลือแม่ แต่ก็สายไปแล้วเมื่อพวกทัสเกนไรเดอร์ มนุษย์ทราย ชาวพื้นเมืองของดาวทาตูอีน ได้จับตัวแม่ของ Anakin ไป เป็นทาส ทารุณเธอจนทำให้เธอขาดใจตาย Anakin ที่โกรธมากจึงจัดการฆ่าพวกมนุษย์ทรายจนหมดหมู่บ้าน จากนั้นเมื่อ Anakin ทราบว่าโอบิวันเดินทางไปยังเจอโนซิส และกำลังตกที่นั่งลำบาก จึงเดินทางไปช่วยพร้อมกับเจ้าหญิงแพทเม่ แต่ทั้งคู่ก็ถูกจับตัวไว้เช่นกัน อาจารย์โยดาและวินดู สัมผัสได้ถึงความโกรธและความกลัวที่เข้ามากระทบพลังด้านสว่างของ Anakin และเป็นกังวลว่า พาดาวันหนุ่มจะหันเข้าสู่ด้านมืด หลังจากที่มีการประชุมของเหล่าวุฒิสมาชิกในการลงความเห็นให้ใช้กองทัพโคลน สมุหนายกพาวพาดินจึงอนุมัติให้มีการใช้ทหารโคลนมาเป็นกองทัพให้กับสาธารณรัฐ อาจารย์โยดาจึงเดินทางไปยังดาวคามิโน เพื่อรวบรวมกองทัพโคลนที่โอบิวันค้นพบ เดินทางไปต่อสู้กับฝ่ายแบ่งแยกที่นำโดยอดีต Jedi เคาดูกู ที่ดาวเจียโนซิส และวินดูได้นำเหล่าอัศวิน Jedi เดินทางไปยังเจียโนซิสเพื่อช่วยเหลือโอบิวัน Anakin และเจ้าหญิงแพทเม่ เมื่อเหล่าอัศวิน Jedi ที่นำโดย Mace Windu เดินทางไปถึงยังเจียโนซิส พวกเขาได้ทำการช่วยเหลือโอบิวัน Anakin และเจ้าหญิงแพทเม่ เขาดูกูได้ส่งกองทัพดอยและเหล่าสัตว์ร้ายจำนวนมาก ออกมาเพื่อทำการสังหารเหล่า Jedi วินดูได้ต่อสู้กับนักล่าค่าหัวจังโก้เฟส ผู้ทำงานให้กับเขาดูกู และวินดูก็สามารถปิดชีพจังโก้เฟสลงได้ ด้วยการตัดคอโดยที่ลูกชายของเขาโบบาเฟสกำลังมองดูอยู่ด้วยความสลดใจ เหล่า Jedi ก็พยายามต่อสู้อย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะกองทัพดอยที่มีอยู่เป็นจำนวนมากได้ เขาดูกูจึงเสนอให้เหล่า Jedi ยอมมอบตัว เพื่อเป็นตัวประกันใช้เป็นเครื่องมือต่อรองกับสาธารณรัฐ แต่ Mace Windu นั้นไม่ยอมรับ หลังจากนั้นอาจารย์โยดาได้เดินทางมายังเจียโนซิส พร้อมกับกองกำลังของกองทัพโคลนจำนวนมาก และสามารถต่อสู้กับพวกกองทัพดอยจนสามารถเอาชนะไปได้ ในช่วงระหว่างสงครามโคลน วินดูได้ไปยังดาวไลลอตเพื่อทำการปลดปล่อยชาวทวีเลกที่ถูกกดขี่โดยฝ่ายแบ่งแยก เพื่อที่จะเอาชนะกองทัพดอยฝ่ายแบ่งแยกของเจ้าชายวัดทัมบอล วินดูต้องไปขอความช่วยเหลือจากนักต่อสู้เพื่ออิสรภาพแชมซินดูล่าผู้เป็นพ่อของเฮล่าซินดูล่า ในซีรีส์ Star Wars Rebels นั่นเองครับ ชานซินดูล่ามีความแตกหักกับวุฒิสมาชิกออนฟรีท่าเป็นอย่างมาก เพราะออนฟรีท่านั้นทำท่าจะคดโกงและไม่ให้การช่วยเหลือดาวไรลอตที่ถูกฝ่ายแบ่งแยกกดขี่เลย เพื่อที่จะยึดเอาเมืองหลวงเลสซูกลับมา วินดูต้องใช้ความสามารถทุกอย่างในการฝ่าพวกกองทัพดอยเข้าไป ซึ่งพวกแบ่งแยกพยายามที่จะปิดสะพานสนามพลัง เพื่อแยกช่องว่างบริเวณเมืองหลวง แต่วินดูและพวกของแชมซินดูล่าก็สามารถเข้ามาได้ พวกของซินดูล่าได้เข้าไปจัดการกับป้อมปราการของพวกดอย ส่วนวินดูได้เข้าไปจัดการกับเจ้าชายวัตทอมเบอร์แห่งชาวสกาโคน ในเหตุการณ์ที่ดาร์ธซีเดียสได้จ้างให้นักล่าค่าหัวแคทเบน พยายามขโมยโฮโลคอนของเหล่า Jedi เพื่อเอารายชื่อของเด็กๆทั้งหมดที่มีพลังในกาแล็กซี่ เมื่อจับตัวแคทเบนได้ วินดู โอบิวัน และ Anakin พยายามใช้พลังเพื่อให้แคทเบนยอมบอกว่าโฮโลคอนนั้นอยู่ที่ไหน แต่ว่าเบนนั้นวางกับดักเอาไว้ เมื่อวินดูและโอบิวันไปถึงก็มีป้อมปืนที่เตรียมพร้อมรับมือกับผู้บุกรุก ในจังหวะที่อาจารย์เจไดทั้งสองต้องรับมือกับป้อมปืนนั้น แคทเบนก็ได้หลบหนีไป แต่วินดูกับโอบิวันก็สามารถนำโฮโลคอนกลับมาได้ วินดูนั้นสงสัยต่อทิศทางทางการเมืองเป็นอย่างมาก เขามีความสงสัยในการตัดสินใจของสมุหนายกพาลพาทีน ที่ได้นำอสุรกายซิลโลมายังดาวคอรัสซัง จนสร้างความวุ่นวายและความเสียหายเป็นอย่างมาก ในเวลาเดียวกันนั้น โบบาเฟตสาบานว่าจะฆ่าวินดูให้ได้ เพื่อแก้แค้นให้กับพ่อของเขา โบบาได้ปลอมตัวเข้ากับเหล่านักเรียนทหารโคลนเพื่อจะได้เข้าใกล้อาจารย์เจได Mace Windu โบบาได้พยายามจะสังหารอาจารย์วินดู ครั้งแรก โบบาเอาระเบิดไปติดตั้งไว้ที่ห้องของวินดู บนยานขนส่งของกองทัพ แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะคนที่ได้รับความเสียหายจากระเบิดดันเป็นทหารโคลนที่ได้เข้าไปยังบริเวณนั้นแทน เมื่อไม่สำเร็จเขาจึงพยายามอีกเป็นครั้งที่สอง เขาได้เข้าไปทำลายแกนพลังงานของยานขนส่ง จนทำให้ยานเสียหายและตกสู่พื้น โบบ้าเอาระเบิดไปติดไว้ที่หมวกของจังโก้เฟตพ่อของเขาและวางไว้บริเวณซากของแกนพลังงาน เมื่อ Anakin และวินดูได้เข้าไปสำรวจซากยานในบริเวณนั้น ระเบิดก็ได้ทำงาน ทำให้ Anakin และวินดูติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง แต่หุ่น อาร์ ทู ดี ทู ก็ได้มาช่วยเหลือ และตามให้อโซกาทาโนและอาจารย์เจไดโพลคูนมาช่วยพวกเขาออกไปได้ หลังจากนั้นก็ได้มีการหาตัวผู้ที่พยายามลอบสังหารอาจารย์วินดู และทำให้ยานขนส่งเสียหาย จนตกนั้นก็พบว่าคนคนนั้นก็คือโบบาเฟตเขาจึงถูกจับกุมตัวไปขังไว้ที่คุกบนดาวคอรัสซัง ในเวลาต่อมา วินดูได้ทำภารกิจเดินทางไปยังดาวบาดอตตากับผู้แทนจาจ้าบิงส์เพื่อพบราชินีจูเลีย เพื่อช่วยเธอในการตามหาชาวบาดอตแตนที่หายตัวไปอย่างลึกลับ จาจาและวินดูได้ไปเจอกับวิหารที่สร้างขึ้น เพื่อกลุ่มใต้ดินที่ชื่อว่าฟรังกาลเคาที่พยายามทำพิธีปริศนาในการทำให้กาแล็กซี่ต้องตกอยู่ภายใต้ความมืดมิด วินดูและจาจ้าได้ติดตามราชินีจูเลียที่ถูกจับตัวไปยังดวงจันทร์ซาราตาสติกสถานที่ที่กลุ่มฟรังกาลเคาได้พยายามที่จะทำพิธีบูชายัญตัวราชินีให้แก่แม่มดผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเขา ซึ่งก็คือมาเตอร์ทาซินแม่มดกลุ่มไนท์ซิสเตอร์แห่งดาวดาร์ธฮอมเมีย ผู้เป็นแม่แท้ๆของดาร์ธมอลโดยที่วินดูนั้นได้เข้าไปขัดขวางมาเตอร์ทาซินก่อนที่เธอนั้นจะสามารถทำพิธีได้จนเสร็จ ซึ่งเธอกล่าวว่าหากทำพิธีสำเร็จนั้น ตัวเธอจะมีพลังเหนือกว่าทั้งซิธและเจได หลังจากยุทธการแห่งคอรัสซัง Anakin ได้สังหารเขาดูกูลงได้ สภา Jedi ยอมรับให้ Anakin มาเป็นตัวแทนของสมุหนายกพาลพาทีน ในสภา แต่ไม่แต่งตั้งให้ Anakin ได้รับตำแหน่งอาจารย์ Jedi นั่นทำให้ Anakin โกรธเป็นอย่างมาก วินดูจึงเป็นคนที่บอกให้ Anakin นั้นใจเย็นลงซะก่อน วินดูได้เตือนอาจารย์โยดาและโอบิวันว่า การที่ Anakin สนิทสนมกับสมุหนายกพาลพาทีนนั้น ถือเป็นเรื่องที่ไม่ดีและมีอันตรายอย่างมาก หลังจากที่โอบิวันได้ฆ่านายพลกีวัส เหล่า Jedi กังวลเกี่ยวกับอำนาจที่กำลังจะรวมไปที่สมุหนายกพาลพาทีนเพียงคนเดียว เหตุที่ฝ่ายแบ่งแยกได้ล่มสลายลง สภา Jedi มีความเห็นว่า หากพาลพาทีนไม่ลดบทบาทของตัวเองลง เขาก็ควรจะถูกปลดออกจากตำแหน่ง และวินดูได้บอกว่า Jedi จะเข้าไปควบคุมวุฒิสภา เพื่อรักษาความสงบสุขในช่วงของการเปลี่ยนแปลงเอาไว้ เมื่อสงครามโคลนได้จบลง เหล่า Jedi ตกอยู่ในภาวะที่อันตราย เมื่อ Anakin ได้บอกกับอาจารย์วินดูว่า มีซิธลอร์ดแอบแฝงตัวอยู่ใกล้ๆเหล่า Jedi ตั้งแต่ที่มีการต่อสู้กับดาร์ธมอล และคนคนนั้นก็คือสมุหนายกพาลพาทีน เรื่องของฝ่ายแบ่งแยกในสงครามโคลนคือแผนการที่สร้างขึ้น เพื่อรวบรวมอำนาจทางการทหาร และปั่นป่วนเหล่า Jedi เพื่อที่จะครอบครองกาแล็กซี่ วินดูที่เห็นถึงความสนิทสนมของ Anakin กับสมุหนายกพาลพาทีน วินดูจึงบอกให้ Anakin ไปรอที่สภา Jedi ก่อน ส่วนเรื่องซิธลอร์ดนั้น เขาจะเป็นคนจัดการเอง หากเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง Anakin จะได้รับความไว้วางใจจากเขา เมื่อวินดูได้ทราบเรื่อง เขาจึงรีบพาอาจารย์ Jedi อาเจนโคล่า แซซีทิน และคิดฟิสโต ไปจับกุมตัวสมุหนายกพาลพาทีนที่ห้องทำงานทันที ซิธลอร์ดที่พร้อมสู้จึงเข้าต่อกรกับอาจารย์ Jedi ทั้งสี่คน ด้วยความเก่งกาจ เขาสามารถจัดการกับอาจารย์ Jedi ทั้งสามคนที่มาช่วยวินดูได้ วินดูได้เข้าต่อสู้กับพาลพาทีน หรือดาร์ธซีเดียสที่เปิดเผยตัวออกมาอย่างดุเดือด และดูเหมือนว่าวินดูจะเหนือกว่าจนสามารถเอาชนะไปได้ Anakin ที่ร้อนใจคิดว่าซิธลอร์ดผู้นี้นั้นจะสามารถช่วยเหลือเจ้าหญิงแพทเม่ภรรยาของเขาให้รอดชีวิตจากการคลอดลูกได้ เขาจึงรีบเดินทางไปยังห้องทำงานของพาลพาทีน เพื่อหยุดยั้งอาจารย์วินดูที่พยายามจะฆ่าพาลพาทีน เมื่อไปถึง Anakin พยายามบอกให้อาจารย์วินดูอย่าฆ่าพาลพาทีน แต่ให้นำตัวไปขึ้นศาล วินดูบอกว่าเขาอันตรายเกินไปที่จะมีชีวิต เพราะเขามีอำนาจที่จะสามารถควบคุมสภาและศาลได้ พาลพาทีนหรือซีเดียสพยายามเกลี้ยกล่อมให้ Anakin ช่วยเขา ด้วยการพูดเรื่องการมีชีวิตรอดของแพทเม่ แต่วินดูก็พยายามบอกว่าซีเดียสนั้นโกหก วินดูเอา lightsaber ไปจ่อคอซีเดียสหวังจะฆ่าซิธลอร์ดผู้นี้ลงให้ได้ ในขณะที่วินดูกำลังยกดาบ หวังจะสังหารซีเดียสลงนั้น Anakin ที่ไม่มีทางเลือกจึงใช้ดาบ lightsaber ของเขา ตัดแขนอาจารย์วินดูทิ้ง เปิดโอกาสให้ดาร์ธซีเดียสใช้พลังสายฟ้าช็อตอาจารย์วินดูจนเสียชีวิต และร่างของอาจารย์วินดูก็ตกลงไปยังเบื้องล่าง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของอาจารย์ Jedi Mace Windu ผู้ที่ใช้ดาบ lightsaber สีม่วงอันเป็นเอกลักษณ์ และทรงพลังไม่แพ้อาจารย์โยดา หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆได้รู้จักเรื่องราวต่างๆของ Mace Windu กันมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้รายการ A Star Wars Story ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆอยากได้ประวัติตัวละครใดก็สามารถคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตาม Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์แฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Channel และเนื้อหาสาระเกี่ยวกับโลก Star Wars รวมไปถึงมุกตลกต่างๆในโลก Star Wars ที่ผมเป็นคนคิดขึ้นมาเองด้วยนะครับ ในคลิปหน้านั้นจะเป็นเรื่องราวอะไร ก็ต้องรอการแจ้งข่าวในเพจ Facebook นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า May the Force be with you. Bye bye.